ครูชื่อครูเพทายคุ้มครองนะครับอยู่ที่แผนกวิชาช่างซ่อมบำรุงนะครับวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี นะครับวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชางานเชื่อมซ่อมบำรุงนะครับรหัสวิชา 3011110001นะครับ นี้เรามาดูจุดประสงค์รายวิชางานเชื่อมซ่อมบำรุงนะครับมีทั้งหมดอยู่4นะครับ4ข้อนะครับนักเรียน ในข้อที่1นะครับเข้าใจหลักการเชื่อมซ่อมบำรุงและซ่อมแซม นะครับข้อที่2นะครับมีทักษะในการเชื่อมซ่อมบำรุง และซ่อมแซม นะครับ3นะครับมีทักษะในการวิเคราะห์การสึกหรอนะครับแตกร้าวชนิดโลหะ และวางแผนงานเชื่อมนะครับ4นะครับมีกิจนิสัยในการปฏิบัติงานเชื่อม และตรวจสอบหลักการอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ในเรื่องของการปฏิบัติงาน นะครับมาดูหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนนะครับการศึกษา โดยสรุปหมายถึงนะครับกิจกรรมหรืองานทั้งหมด ที่กระทำต่อเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อรักษาสภาพหรือป้องกันไม่ให้เกิด การชำรุดเสียหาย โดยให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับตลอดเวลา รวมทั้งช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น และเสียค่าใช้จ่ายให้น้อยที่สุดนะครับ มาดูหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนนะครับความสำคัญของการรักษา นะครับ มีข้อที่1นะครับการรักษาช่วยชะลอความเสื่อมสภาพของอาคารนะครับเครื่องจักรและอุปกรณ์ผลิตต่างๆนะครับ2การรักษาทำให้การรักษาสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยให้คงอยู่ตลอดไป นะครับ3นะครับการรักษา ช่วยลดค่าใช้จ่าย ในปัจจัยการผลิตที่สำคัญนะครับคือ นะครับ1ค่าใช้จ่ายด้านวัสดุ นะครับอันนี้ก็เป็นต้นทุนในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ2ค่าใช้จ่ายด้านเครื่องจักรนะครับ3ค่าใช้จ่ายด้านกำลังคน นะครับเพราะฉะนั้นทั้ง3ข้อนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของต้นทุนในกระบวนการผลิตนะครับในด้านโรงงานอุตสาหกรรม นะครับข้อที่4การรักษาจะช่วยก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจแก่คนงาน นะครับ ทำให้คนงานนั้นมีขวัญกำลังใจนะครับเพราะว่าเครื่องจักรหรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานนั้นปลอดภัย และการทำงานได้ต่อเนื่อง นะครับมาดูต่อหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียน การรักษาแบบทวีผลที่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงกิจกรรมที่ทำให้เป็นระบบในกระบวนการป้องกัน ไม่ให้เกิดการเสียของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆภายในโรงงาน ตั้งแต่กระบวนการออกแบบนะครับให้สามารถซ่อม และบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับ สามารถถอดประกอบหรือว่า maintenance ได้สะดวก นะครับหรือว่าเปลี่ยนอะไรได้ นะอย่างรวดเร็ว นะครับแต่ต้องเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยนะครับของเครื่องจักร นะครับขัดข้องหรือเกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุดนะครับ นะทำยังไงจะต้องไม่เกิดอุบัติเหตุในเรื่องของการปฏิบัติงาน นะครับเพราะนั้นก็จะมีหัวข้อในเรื่องของ ส่วนร่วมก็จะมีทั้งหมดอยู่8กิจกรรม นะครับนักเรียน นะครับข้อที่1นะครับ กิจกรรมการรักษาด้วยตนเองนะครับก็คือดูแลเครื่องจักรหรือว่าบริเวณที่เรารับผิดชอบเนี่ย นะครับให้สะอาดปลอดภัย นะครับกิจกรรมที่2การวางแผนการรักษาเครื่องจักร นะหรือว่าอุปกรณ์ในการทำงาน นะครับกิจกรรมที่3การรักษาอย่างมีคุณภาพ นะครับกิจกรรมที่4นะครับ การรักษาเฉพาะด้านนะครับก็คือ ด้านที่เราควรจะดูแลนะครับตรงไหนที่นะเป็นพิเศษนะครับเรื่องของการดูแลของนะเครื่องจักรหรือว่าพื้นที่ นะครับกิจกรรมที่5นะครับความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงาน นะครับนะความปลอดภัยเน้นย้ำนะครับผู้ปฏิบัติงานต้อง safety นะครับให้มากที่สุดนะครับกิจกรรมที่6การปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับย่นระยะเวลาในการทำงาน นะครับเพราะนั้นต้องมีการวางแผน นะครับ กิจกรรมที่7นะครับการศึกษาอบรมนะครับให้ทุกคนนั้นมีความตระหนักและความเข้าใจ นะครับในเรื่องของการทำงาน นะครับให้รู้มันเหมือนกัน นะครับกิจกรรมที่8การป้องกันและการรักษานะครับของเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน แล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มาดูหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนประเภทของการรักษาสามารถแบ่งออกได้เป็น4ประเภทนะครับดังนี้ นะครับหัวข้อที่1นะครับการรักษาเชิงป้องกันก็จะมีอยู่2ลักษณะนะครับนักเรียน นะครับลักษณะที่1นะครับการรักษาตามกำหนดเวลานะครับพอถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน นะอย่างเช่นแบริ่งนะครับสายพานหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับมันมีชั่วโมงในการทำงาน นะครับหัวข้อที่2นะครับการรักษาตามสภาพ นะครับตามสภาพนี้หมายถึงอะไรบ้างนะครับนักเรียน นะถึงการทำความสะอาดนะครับการหล่อลื่น นะครับนะก็จะมีทั้งจาระบีนะครับมีทั้งน้ำมัน การตรวจสภาพนะครับของเครื่องจักรเองก็ดี นะครับการทดสอบความถูกต้องในการทำงาน และการบันทึกเก็บประวัติรวมทั้งการติดตามแนวโน้มการเสื่อมสภาพ นะครับเพราะนั้นการเปลี่ยนอะไรหรือว่าการซ่อมแซมเครื่องจักรต่างๆนะครับต้องมีการบันทึกนะครับเพื่อดูร่องรอย ระยะเวลาในการปฏิบัติงานหรือว่าการเปลี่ยน นะครับ ข้อที่2นะครับการรักษาเมื่อเกิดการชำรุดเสียหายนะครับถ้าเสียหายต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับนะปล่อยไว้ไม่ได้ก็จะทำให้นะเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์นั้นนะลุกลามหรือว่าเสียหายเพิ่มมากขึ้น นะครับหัวข้อที่3นะครับนักเรียนการรักษาแบบแก้ไข นะครับแก้ไขหรือว่า ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับทำยังไงก็ได้ให้เครื่องจักรนั้นสามารถรัน นะครับหรือว่าทำงาน นะไปก่อนนะครับหัวข้อที่4การป้องกันและการรักษานะครับ มาดู หัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนมีทั้งหมดอยู่7ขั้นตอนในเรื่องของการดูแลหรือว่าซ่อมแซม นะครับการทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็เป็น หัวข้อที่เราต้องทำเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับหัวข้อที่2นะครับหาสาเหตุและจุดที่ก่อให้เกิดปัญหา นะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเครื่องจักรหรือว่า ทำงานแล้วมีปัญหาเนี่ยเราจะแก้ยังไงบ้างนะครับต้องหาสาเหตุก่อนหัวข้อที่3กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงาน นะ ต้องรวดเร็วนะครับปลอดภัย นะครับต่อผู้ปฏิบัติงานเองหรือว่าเพื่อนร่วมงาน นะครับหัวข้อที่4การตรวจสอบทั่วๆไป นะสภาพแวดล้อมนะครับมี จุดไหนที่เป็นจุดอันตรายนะครับมีพื้นที่ที่เป็นน้ำมันรั่วไหลไหมหรือว่ามีฝุ่นละอองนะเวลาเราเชื่อมแล้วสามารถนะติดไฟได้ง่ายต้องมีอุปกรณ์ในเรื่องของการดับเพลิงนะอยู่ใกล้ๆ นะครับหัวข้อที่5การตรวจสอบด้วยตนเองอันนี้ตรวจสอบหมายถึงผู้ปฏิบัติงานเองนะครับตรวจสอบเครื่องจักรนะว่าพร้อมใช้งานไหมแต่ถ้าเราซ่อมแซมได้หรือว่าอะไรเล็กน้อยหลุดเราก็ซ่อมแซมเองแต่ถ้าเราไม่สามารถซ่อมแซมเองได้ก็เรียกช่างนะฝ่าย maintenance เข้ามาตรวจสอบหรือว่าแก้ไข นะครับหัวข้อที่6นะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทั้งเครื่องจักรเองก็ดีหรือว่า นะอุปกรณ์ที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับต้องเก็บเรียงเพราะว่าบางทีเราไม่ใช้งานนะครับคนเดียวอาจจะมีเพื่อนร่วมงานนะมาใช้พวกประแจพวกคีมพวกค้อนอะไรต่างๆนะครับ หัวข้อที่7นะครับการดำเนินงานอย่างจริงจังหรือ การจัดการทุกอย่างด้วยตนเองนะครับต้องบริหารจัดการให้ งานนั้นเสร็จนะครับตามระยะเวลา นะครับของการทำงาน อันนี้ ในหน่วยนี้นะครับของวิชางานเชื่อมซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะมี เนื้อหาเบื้องต้นนะครับเรื่องของการทำงานเรื่องความปลอดภัยในการ maintenance หรือการเชื่อม นะครับ ซ่อมแซม นะส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเข้าไปได้ใน Google Classroom ก็จะมีเข้ารหัสวิชานะครับเข้าไปทำใบงานเพื่อทดสอบตัวเองว่านะครับมีทักษะแล้วก็คะแนนอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับหรือรวมทั้งนะครับ ID Line นะครับนะ QR Code ต่างๆนะหรือครูจะฝากไว้ใน YouTube นะครับครูชื่อครูเพทายคุ้มครองนะครับเบอร์โทรอยู่ที่ 0896036330 นะครับ เพราะฉะนั้นในหน่วยนี้นะหวังว่า นะจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในหน่วยที่2นะครับวันนี้สวัสดีครับ